ตัวอย่างธี่หยดสองจะเป็นยังไงไปรับชมกันครับผม
ไปดูกันครับ
สามปีที่ผ่านมาไอ้ผีนั้นมันอ่อนแรง
โอ้โห
แดกได้แต่ทารกแรกเกิด ฉันเชื่อว่ามันต้องกลับ
โอ้โห
โอ้
ภาคนี้เห็นผีชุดดำแบบ
เออเห็นชัดเลยอ่ะ
เห็นชัดมาก เรียกได้ว่ามาครบนะ
เอ็มสตูดิโอ
มาครบมาครบ
ปอบตัวแรกที่ถูกบันทึกชื่อในสยาม
สามบริษัทยักษ์ใหญ่
อืม
มันหนีไปอยู่ที่ดงขโมดถ้าหาตัวมันเจอ เราอาจได้ร่องรอยของอีผีชุดดำ
อื
ปอบเด็ดปอบมีเจอ
ม
จ่าประพันธ์ยังอยู่เลย
แล้วครับผม
อืม
ดงขโมดเนี่ยเป็นดงผีห่าป่าอาถรรพ์กินคน
ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ออกแนวล่าผี
เออเหมือน
ภาคนี้คือ
เออ
โหซาวดีนะ
จะมีผีจริงๆเหรอหมอเตถ้าไม่ตายหาซะก่อนเดี๋ยวก็ได้เห็นเป็นบุญตา มันมารอต้อนรับเราแล้วใช่ไหมกลางวันมันแค่หยอกกลางคืนมันหลอกของจริงแน่
เอา
<laughs> แม่งมากลางวันด้วย
เฮ้ย
เออ
ซอมบี้